จับพิรุธหยกครับยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี ชาวเน็ตครับได้มีการแชร์หนังสือถึงนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ครับเพราะว่าไม่ถูกตามหลักการเขียนคำร้องไม่มีหัวเรื่องเรียนไม่มีคุณและคำลงท้ายที่คนปกติทั่วไปนะครับเขาจะใช้คำลงท้ายว่าขอแสดงความนับถือแต่หยกกลับใช้คำว่าเรียนเพื่อทราบแผนครับ ชาวเน็ตวิจารณ์ต่อฮะสิ่งที่น่าสนใจก็คือลายมือหนังสือร้องเรียนทั้งสองฉบับครับเขียนจากบุคคลคนเดียวกันแต่ลายมือเนี่ยกลับไม่เหมือนกันครับโดยผู้ใช้งาน X ท่านนี้ฮะได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าทำไมลายมือน้องหยกในจดหมายสองฉบับถึงไม่เหมือนกันหรือฉบับหนึ่งเขียนด้วยมือขวาอีกฉบับเขียนด้วยมือซ้ายการตวัดไม้มาลายไม้ม้วนการลานการลากสอเสือหรือชอช้างก็ไม่เหมือนกันจะเหมือนก็แค่ตอนลงลายมือกับลายเซ็นครับ จากประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีฮะของวันที่ หก พฤศจิกายนนางสาวธนลบหรือว่าหยกครับและนางสาวเนติพรหรือว่าบุ้งครับเดินทางจากโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการมาที่เข้าออกสะพานอรไทยทำเนียบรัฐบาลครับเพื่อทวงถามนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนและสิทธิการศึกษาของตนโดยเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีครับนายฉลองกรุงภัครกุลหัวหน้าฝ่ายประสานมวลชนศูนย์บริการประชาชนสปน.เข้าพูดคุยเพื่อแนะนำขั้นตอนในการยื่นหนังสือถึงนายกครับเวลาต่อมาครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลภายในสำนักงานกพนสเนติพรและหยกครับยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอความเป็นธรรมและขอให้ตรวจสอบการกระทำของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเพื่อหาผู้รับผิดชอบการดำเนินการต่อเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองว่าผิดหรือถูกอย่างไรครับรวมทั้งจะมีการรับผิดชอบอย่างไรกับการที่เด็กคนหนึ่งต้องสูญเสียเวลาสูญเสียอนาคตทางการศึกษาจากการที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเนี่ยเมินเฉยซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยได้ส่งจดหมายถึงผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเพื่อสอบถามถึงสาเหตุที่ไม่ได้เข้าเรียนหนังสือแต่ยังไม่ได้รับคำตอบดีฮะวันนี้จึงไปทวงถามจดหมายที่ส่งถึงแต่คำตอบที่ได้รับก็คือบอกให้รอก่อนจึงเดินทางมายื่นหนังสือถึงนายกเพื่อขอความเป็นธรรมในกรณีดังกล่าวครับกระทั่งเวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีนะครับหยกเนี่ยก็ได้ยื่นหนังสือถึงนายกโดยมีนายสมภาสนิลพันธ์ครับที่ปรึกษาด้านการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ของสปน.ครับรับเรื่องไว้เพื่อดำเนินการต่อไปจึงพอใจและเดินทางกลับบ้านครับโดยในหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะครับได้ระบุเนื้อความเอาไว้นะครับว่าเรียนเศรษฐาทวีสินข้าพเจ้านางสาวธนลภพลันชัยต้องการให้ผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตรวจสอบการกระทำของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเพื่อหาผู้รับผิดชอบการดำเนินการต่อเยาวชนอย่างข้าพเจ้าที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองผิดหรือถูกอย่างไรในเรื่องนี้จะมีการรับผิดชอบอย่างไรกับการที่เด็กคนหนึ่งอย่างข้าพเจ้านั้นต้องสูญเสียเวลาสูญเสียอนาคตการศึกษา ผู้ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะมีนโยบายในการจัดการอย่างไร ข้าพเจ้าหวังว่านายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารจะตรวจสอบและทวงความเป็นธรรมให้กับข้าพเจ้า จากการที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการได้เมินเฉยต่อข้าพเจ้า ทั้งที่ข้าพเจ้าได้เขียนจดหมายเพื่อสอบถามเรียนเพื่อทราบ จากประเด็นนี้ครับก็เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อชาวเน็ตเนี่ยได้มีการแชร์หนังสือถึงนายกในครั้งนี้ครับ เพราะว่ามันไม่ถูกตามหลักการเขียนคำร้องครับ ไม่มีหัวเรื่องเรียนเนี่ยไม่มีคุณครับ และคำลงท้ายนะครับที่คนปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้คำลงท้ายว่าขอแสดงความนับถือ แต่หยกครับกลับใช้คำว่าเรียนเพื่อทราบแทนครับ โดยความคิดเห็นของชาวเน็ตบางส่วนฮะก็ได้มีการพูดถึงกันอย่างดุเดือดอาทิครับ แค่คำว่าคุณยังไม่มีชื่อในวงเล็บมักจะเป็นตัวบรรจง แต่ทำไมลายมือไม่คล้ายเนื้อความ กากดีแค่เรียกคนอื่นโดยไม่มีคำนำหน้าว่าคุณก็ทุเรศแล้ว เพื่อนเล่นหรือลงท้ายก็แย่อหอกาก เขียนไม่ได้มีความน่ารัก นั่นคนเคยเล่าเรียนก่อนจะสั่งให้ใครตรวจสอบอะไร ตรวจสอบตัวเองก่อน ปกติเรียนอยู่ดีๆ อะไรทำให้เป็นแบบนี้ พ่อแม่สถานศึกษาสังคม หรือว่าทำตัวเอง ทำตัวเองที่ออกมาเคลื่อนไหว ถ้าเขาตรวจสอบจริงๆ แม่บุ้งทะลุวังและครอบครัวทะลุโดนชุดแรก ลักษณะสำนวนการเขียน เนื้อหาและมารยาท สรุปได้ว่าไร้การศึกษา ไร้มาตรฐานอันสมควรแก่วัยเป็นอย่างยิ่ง เรียนเพื่อทราบก็ทราบแล้วไง ก็ขอให้ทราบอย่างเดียวไม่ใช่หรือจะเอาอะไรอีก จะเขียนว่าเรียนไปทำไมในเมื่อเขียนชื่อเขาไม่มีคำว่าคุณนำหน้าสักคำ ถ้าจะเขียนแบบเพื่อถึงเพื่อนขึ้นต้นแค่ว่าถึงเศรษฐาก็พอ แทนตัวเองว่าฉันก็ได้ ถ้าสนิทหน่อยก็กูมึงไปเลย จะครึ่งครึ่งกลางๆไปทำไมเนาะ และนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากครับ เมื่อมีผู้ใช้งาน X ท่านหนึ่งฮะได้มีการนำลายมือของหยกครับไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาครับ หลังจากที่หยกนะฮะเดินทางไปที่โรงเรียนเตรียมพัฒน์ครับเพื่อยื่นหนังสือร้องเรียนที่โรงเรียนเนี่ยไม่ยอมให้เข้าเรียนและเข้าร่วมกิจกรรมครับซ้ำยังอนุญาตให้ตำรวจนะครับเข้ามาจับตาดูและเข้าถึงตัวเธอที่โรงเรียนอีกด้วยครับทางนี้ฮะหยกยื่นหนังสือส่งถึงโรงเรียนโดยระบุคำถามที่ต้องการให้โรงเรียนตอบทั้งหมด ห้า ข้อครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือลายมือหนังสือร้องเรียนทั้งสองฉบับครับซึ่งเขียนจากบุคคลคนเดียวกันนะฮะแต่ลายมือเนี่ยกลับไม่เหมือนกันเลยครับโดยผู้ใช้งาน X ท่านนี้ฮะก็ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้นะครับว่าทำไมลายมือน้องหยกในจดหมายสองฉบับถึงไม่เหมือนกันหรือฉบับหนึ่งเขียนด้วยมือขวาอีกฉบับเขียนด้วยมือซ้ายการตวัดไม้มาลัยไม้ม้วนการลันการลากสอเสือชอช้างก็ไม่เหมือนกันจะเหมือนก็คือตอนลงลายมือกับลายเซ็นเพียงเท่านั้นครับ